สวัสดีครับ บ้านเสียงศิลป์ตู้ลำโพงเครื่องเสียงออนไลน์ครับ วันนี้เรามาทำงานจัดชุดให้คุณลูกค้าครับ อันนี้จัดกันตามใบสั่งเลยครับ ซับเบส สิบห้า นิ้ว บี พัน เป็นตู้ที่ใช้งานกลางแจ้งได้ดี ภายในก็เพราะนะครับ ให้ชมกันใกล้ๆนะครับ เป็นดอกโครงหล่อ แปดร้อย วัตต์นะครับ ให้เสียงเบส ขอย้ำเลยนะครับว่าดอกออกมาเป็นเสียงเบสโดยเฉพาะเลยครับ เสียงต่ำดีเลิศประเสริฐศรี ฟังแล้วกระแทกหน้าอกจุกหัวใจ ให้ชมกันชัดๆหน่อยครับ ก็กำลังเตรียมจะใส่เจ้าดอกสองตัวนี้ลงในตู้นะครับ แสงอาจจะสว่างไปบ้าง มองไม่ชัดบ้างนะครับ เป็นอย่างไรครับ งานของเรานะครับ ไม่ต้องกลัวครับ สั่งของรอรับที่บ้าน สบายๆ ไม่มีโกง ไม่มีหาย จัดส่งสินค้าตรงปกได้ครบทุกรายการนะครับ อยู่ที่บ้านรอรับได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เตรียมคว่ำดอกกันนะครับ ตรวจเช็คสายลำโพงกันครับ แดงดำซ้ายขวา บวกลบ ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยน รับรองได้เลยครับว่าตู้สองใบนี้ให้เสียงที่กระแทกอกจุกใจมากเลยทีเดียว กระดาษหน้าดอกแข็งเงางาม กระแทกถึงหัวอกหัวใจ ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดตะแกรง แม่สวยเลิศหรู เจ้าใบเล็กนี้ด้วยนะครับ สิบสอง นิ้ว เดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปซับเบส สิบสอง นิ้วนะครับนี่ครับ อุปกรณ์ครับ สายลำโพง เสา ไมค์ เสียงดี ร้องแล้วหวาน ผู้ชมผู้ฟัง ฟังแล้วสบายหู หลับกันไม่อยากตื่น พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมจะไปส่งกันแล้วครับ อุปกรณ์ครบตามใบสั่งเป็นที่เรียบร้อย ให้ชมกันใกล้ๆ ชมกันนานๆ ชมกันหลับไปเลยดีกว่านะครับ สายลำโพงครับ มาตรฐานครับ หัวสเปคคอน เอ็น ที เอส Lead สีน้ำเงินทั้งสี่เส้น เส้นละ สิบ เมตร คุณลูกค้ารับแล้วครับ คุณลูกค้าได้ของครบแล้วครับ ใช้งานเย็นนี้เลยครับ ขอบพระคุณคุณลูก